วันแรกที่เขียนใบสมัครในการบวชเนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไร
อ่าเราผิดหวังกับโครงการที่แล้วครับเราโครงการที่แล้ว มีให้ผมลงชื่อแต่ทีนี้โดนปัดตกไป ผมก็เลย ไม่มีตอนแรกไม่มีกระจิตกระใจที่จะบวชแล้ว
อื
แล้วทีนี้โยมแฟนเขาอยากให้ผมบวชก็เลยลงอีกรอบนึง
ม อืม อืม
ก็เลยได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะครั้งแรกนี่คือรุ่นที่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นคนละโครงการกันครับ
อ๋อไม่ใช่โครงการเราใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โครงการของวัดพระรามเก้าใช่ไหมเป็นโครงการอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านก็ได้บวชสมใจแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ ท่านได้อะไรจาก การบวชครั้งนี้
อืมได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเลยครับที่รู้สึกว่าสงบมากอะไรเงียบมากผมชอบมากเลยครับ
อื ม อืม อืม แล้วประทับใจอะไรในธรรมสถานเราบ้าง
ธรรมสถานใช่ไหมครับ ชอบ ได้เจอผู้คนหลายๆอาชีพได้มาพูดคุยกันครับ
อืม อืม
แล้วก็ได้ เจอญาติโยมที่คอยมาจิตศรัทธามาคอยช่วยครับน่ารักดีครับ
ค่ะ ยินดีค่ะแล้วไปธุดงค์ครั้งนี้ได้อะไรกลับมาไหมคะ
ธุดงค์ครั้งนี้ได้อะไรกลับมาไหมครับ อ่าผมว่าผมได้ความนิ่งขึ้นเยอะครับเพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับ
อืม
ราชการอะไรพวกเนี้ยครับซึ่งต้องมีสติตลอดเวลาผมเป็นพลขับ
อืม อืม อืม
ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมอะครับ
อ๋ออ๋อ สิบรูปนี้มาด้วยกันหมดเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ค่าต่างหน่วยกันมาครับ
ต่างหน่วยงานอ๋อ
ครับซึ่งผมน่ะเด็กสุดแล้วครับ
อ๋อ
มาแบบ
ดีใจนะคะที่ท่านได้ได้เข้ามาบวชในโครงการนี้แล้วก็เป็นการบวชครั้งแรกด้วย
ครับ ครั้งแรกครับ
นะคะ
ครับ
วันนี้ได้ไปโปรดญาติโยมที่บ้านไหมคะ
ไม่ได้ครับก็ไม่อยากรบกวนญาติโยมครับเพราะว่าเขาทำงานกันครับ
ไม่ได้ อ๋อค่ะ
และเป็นอาคารตึกด้วยก็เลยเกรงใจครับก็เลยอยู่นี่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับ